สวัสดีครับ Quick Review วันนี้จะมาแนะนำการ์ด Capture ของ AVerMedia นะครับ เป็นรุ่น Live Game Extreme ทู นะครับผม เป็นการ์ด Capture ที่นิยมอีกตัวหนึ่งของค่าย AVerMedia นะครับ ใช้ในงานสตรีมภาพจากมือถือเข้า พี ซี จาก พี ซี เข้า พี ซี อีกตัวหนึ่ง หรือจากเกมคอนโซลต่างๆ ตามสเปคจะเห็นว่ามีคำว่า โฟร์ เค Pass Through อยู่นะครับ ซึ่งสเปคพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ in out เนี่ยก็จะเป็น โฟร์ เค แหละครับ แต่ก็จะมีข้อแม้นิดนึงนะครับในการใช้งานก็คือว่าถ้าเราจะ record หรือจะนำไปสตรีมผ่าน Facebook หรือ YouTube นะครับ จะสามารถใช้ได้แค่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ หรือว่า Full เอช ดี นะครับผม frame rate ก็จะอยู่ที่ หกสิบ นะครับ ผมมาดูสเปคตามข้างกล่องนี้นะครับ ก็จะเป็นส่งสัญญาณเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หกสิบ เฟรมแบบ uncompressed นะครับ ก็คือไม่บีบอัดนะครับ สามารถนำไปปรับตั้ง frame rate ต่างๆ ตามที่จะใช้งานนะครับ โดยที่ไม่เสียคุณภาพของไฟล์นะครับผม แล้วก็รองรับเป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง ฝั่งหนึ่งจะเป็น Type C นะครับผม เสียบกับกล่อง อีกฝั่งนึงจะเป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง เพื่อเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ แนะนำสเปคคอมพิวเตอร์ที่รองรับนะครับ ในฝั่งของ Intel ควรจะเป็น สามจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับผม สามารถใช้งาน สามจุดศูนย์ ขึ้นไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าในอยู่ในฝั่งของเมนบอร์ดของ เอ เอ็ม ดี แนะนำว่าควรจะเป็น สามจุดหนึ่ง เท่านั้นนะครับผม สเปคต่อมาคือเป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรม Pass Through นะครับ ส่วนมากจะใช้งานในลักษณะของการเล่นบนเกมคอนโซล แล้วก็ Pass Through ออกไปบนจอที่มีความละเอียดสูงๆ อย่าง โฟร์ เค เนี่ย ตัวนี้สามารถทำได้นะครับ ส่งสัญญาณออกไปโดยที่ไม่ตกนะครับผม เพื่อให้ได้ภาพและความละเอียดที่สมจริงนะครับ ตามที่เกมให้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ drop นะครับ สเปคตัวนี้แจ้งว่าเป็น Ultra Low Latency นะครับผม ก็คือความ delay ระหว่างพอร์ต in กับพอร์ต out เนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับ ตัวนี้ความ delay น้อยมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับ ว่าอุปกรณ์ในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างนะครับผม เปิดออกมาก็จะเจอตัวนี้นะครับ การ์ด Capture ของเรา แอล จี เอ็กซ์ ทู เหมือนเป็นชื่อเล่นนะครับผมก็คือ Live Game Extreme ทู นะครับผม อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีเจ้ากล่อง Capture Card ตัวนี้นะครับ ช่องก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ in out แล้วก็เป็น ยู เอส บี C นะครับ เป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง เพื่อเชื่อมเข้ากับ พี ซี นะครับ ก็จะมีสาย ยู เอส บี Type C นะครับ ที่แจ้งไปเมื่อสักครู่ เอาไว้เชื่อมพอร์ตเมื่อสักครู่นะครับ เข้ากับตัว พี ซี แล้วก็เป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้นะครับ เป็น Type A ทั้งคู่นะครับผม แล้วก็จะมีพวกคู่มือต่างๆนะครับ เป็นกล่องการ์ด Capture อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจสำหรับคอสตรีมมิ่งนะครับผม สำหรับสตรีมเกมต่างๆนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม